นสติ อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ
สวัสดีนะคะ
ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
วันนี้ ท่องพระสูตรนะคะสาธยายธรรม
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
นี่นะคะ
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ
พุทธวจนะ
ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
พระธรรมคือ พระพุทธเจ้านะ พระธรรมคือพระพุทธ
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ
คือความจริงอาจมี
น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
แก่พวกเธอทั้งหลายว่า ธรรมวินัยนี้ของพวกเรามี
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก
พระศาสดาล่วงลับไปแล้ว
อาศัยวิราคะ
พวกเรา
อาศัยนิโรธ
ไม่มีพระศาสดา
น้อมไปเพื่อโวสักคะ
ดังนั้น
ย่อมมีสมาธิสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
อานนท์ พวกเธออย่าคิด
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก
อย่างนั้น อานนท์
อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ
ธรรมก็ดีวินัยก็ด
น้อมไปเพื่อโวีสักคะ
ที่เราแสดงแล้วบัญญัติ
ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันประกอบด้วยอานาปานสติ
ไว้แล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้น
อันเป็นสัมโพชฌงค์ที่อาศัยวิเวก
จัดเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย
อาศัยวิราคะ
โดย
อาศัยนิโรธ
การล่วงไปแห่งเรา
น้อมไปเพื่อโวสักคะ
นะคะ
ภิกษุทั้งหลาย
ทีนี้เราก็
อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้
มาสวด อิติ บทสวด
กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล
ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์นะคะ
ย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมาก
อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง
เพื่ออยู่เป็นผาสุกมาก
โยนิโส มนสิกโรติ
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว
อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นผาสุก
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
มาก ก็อานา
ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌันติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสปายาสัตทังสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสัตทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะเกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่ง ผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา ขออภัยนะคะ สลายตนะนิโรโธ ผัสสะนิโรธา เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่ง ผัสสะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ขออภัยนะคะ มองเกินนะคะ มองเกินบรรทัด ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสานิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวะรัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ ความดับลงพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ สาธุนะคะ ไม่ได้ท่องพระสูตรหลายวันเลย ไม่ใช่หลายวันเลยนะคะ เป็นเดือน วันนี้ก็มาทบทวนปฏิจจสมุปบาทนะคะ สายเกิดสายดับ อิทัปปยตา ขออนุญาตลงคลิปนะคะ